สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้า ยามสายๆนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเพนะครับ เพราะว่ารอแขกขึ้นมาจากเกาะเสม็ดนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนต่อนะครับ เราก็ต้องมารอเช้ามาผมก็อาบน้ำแล้ว กินข้าวเรียบร้อยนะครับ นี่ก็รอนี่พามาดูชมบรรยากาศที่ชายทะเลนะครับ นี่ทะเลนะครับ นี่เกาะเสม็ด ก็น่าจะใช่นะผมว่า มีภูเขาเลย ครับ อันนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ที่ว่าเรือจอดเพียบเลยครับ เวลาแขกลงจะไปเสม็ดก็ต้องมาลงเรือตรงนี้นะครับท่าเรือเทศบาลนะครับ มันก็จะมีผนังกั้นน้ำนะครับ อยู่บ้านเพ รถเช้ามารถเริ่มเยอะครับ รถ หลายๆบริษัทหลายๆเอเย่น ที่พาแขกมาลงเสม็ดนะครับบางคันก็มานอนส่วนมากมานอนเมื่อคืนมีกี่คัน 5-6 คันนะครับ แต่ ไปกลับ มาหลายคันครับ มีทุกบริษัทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโลตัส เทศบาลบ้านเพนะครับเนี่ย ก็ มาแบบนี้ครับรถทัวร์เขาก็ <coughs> มันยังไงอะพูดก็พูดยากเนาะ คนก็ หากินกันไป นะครับ ตรงนั้นจะเป็นที่ขายพวกรองเท้าพวกเสื้อผ้านะครับ นี่ครับ แขกลงมาก็จะมาซื้อของตรงนี้ ซื้อรองเท้าซื้อ ชุดว่ายน้ำ นะครับ ครับนี่ ที่ชายหาดเนี่ยก็ มีต้นมะพร้าวมี ก็ลมเย็นดีครับ เช้าๆนะครับ เรือเร็วเรือยอชต์ มีหมดครับ เสียงคลื่นซัดสาด พากันมา เรื่อยแล้วแต่โปรแกรมครับ แต่มาแบบนี้ก็แล้วแต่โปรแกรมที่เขาจะพามีโปรแกรมนะครับ ของผมนี่รู้สึกจะ มีทั้งดำเนิน มีทั้งเสม็ด นะครับ กรุ๊ปหนึ่งวิ่งอย่างน้อยอ่ะ เป็นพันโลก็มี อย่างน้อย900ถึง1,000 โล น้อยนักน้อยหนาที่จะได้วิ่งแบบ 700-800 โลครับ รถก็เริ่มเยอะนะครับมีทั้งไทยรัก มีทัวร์ไทยด้วยครับนี่ จะเป็นทัวร์ไทยครับรถ8ล้อ นี่ครับรถทัวร์ไทย8ล้อนะครับ วิ่ง อยู่ที่ว่าโปรแกรมเขาจะไปไหนบ้างบางคันก็ มีวัดยานเขาชีจันทร์สวนนงนุช สวนไทย บางคันก็ไม่มีสวนไทย มีสวนนงนุช กินข้าว นะครับ มันก็แล้วแต่ที่ว่าแล้วแต่โปรแกรมที่เขาซื้อแพ็กเกจมานะครับ แต่ถามว่าคนขับรถก็ต้องรับผิดชอบ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอโน่นนะครับแขกกำลังจะลงไปลงเรือนะครับ แขกกำลังจะไปลงเรือ บนสะพานนะครับ แขกไปลงเรือเสม็ดนะครับเนี่ยไปเสม็ด ไปเกาะเสม็ด ก็หากินกันไปนะครับ มันก็ อย่างว่า ชีวิตคนขับรถ เราต้องรับผิดชอบให้เขา ทุกอย่างครับ หนึ่งซื้อทั้งถุงซื้อไม้ ไม้เสียก็อยู่ที่คนขับรถแล้วครับ ถุงไม่มีคนขับก็ต้องหามา เพื่อบริการแขกแต่ผู้ช่วยไม่ได้รับผิดชอบอะไรหรอก คือรับผิดชอบเราคนขับรถเนี่ยรับผิดชอบทุกอย่างนะทั้งชีวิตคน ด้วย ทั้ง ชีวิตหลายๆคนนะครับ ที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเราต้องรับผิดชอบ คือหนึ่งเราต้องดูแลเขานะครับ การงานบริการนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ นี่ งานนี้ทัวร์ไทยนะครับ เป็นทัวร์ไทย
กลับวันไหนอะ
นี่เป็นร้านขายรองเท้า เสื้อผ้า กางเกงนะครับ ชุดว่ายน้ำ มีหมดครับ มีหมวกนะครับ ท่านที่จะไปลงเกาะเสม็ดนะ มาจอดท่าเรือเทศบาลนะ สนใจซื้อได้นะครับเนี่ย เลือกซื้อหาได้เลยครับเนี่ยมีทุกร้าน มีทุกที่ เสื้อผ้าสวยๆครับ นี่ครับรองเท้า นี่สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับนี่ มีไว้บริการนักท่องเที่ยวนะ ชุดว่ายน้ำก็มี นะครับ มีหลายๆอย่าง ทัวร์ไทยครับ
ว่าไง ไปกี่คืนนะพี่ คู่ละร้อย
ไหน
รถตั้งสองสาม
เหรอ ไปซื้อช้างดาวสิ
คู่ละร้อยของแพงคืออะไรอะป่า
ไม่แพงหรอก เขาซื้อกันอย่างนี้แหละ อย่าลืมว่าจุดท่องเที่ยว แพงก็ไปนู่น ไปซื้อในตลาดนั่นไป
ได้ค่ะ
ขับรถไปจอดซื้อตลาดนู่น
อยู่ไปโบเบ้เลยดิแท็กซี่ไป คุณซื้อ
ตรงนี้ว่าถูกแล้วราคากันเอง ราคานักท่องเที่ยวครับ คนไทยก็จะมีส่วนลด อยู่ ใช่ไหม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ ก็จะมาลงให้ FC ดูนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ